Hello สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่กำลังดูนะครับ CoachYim Podcast อยู่วันนี้นะครับวันนี้นะฮะสืบเนื่องจากการที่ตัวเราเองนะครับได้มีโอกาสไปติดตามเพจเพจหนึ่งนะครับที่เป็นเพจให้คำคมให้แนวคิดนะครับกับแรงบันดาลใจเนาะนะครับแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่าเรื่องอันตรายของสิ่งที่เรียกว่า passive income นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มุมมองของผมเองเนี่ยนะฮะกับสิ่งที่เรียกว่า passive income เนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับก็แนะนำตัวเองก่อนนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักกันนะครับชื่อ CoachYim ชัดชนสมสุขนะครับก็วันนี้นะฮะติดตามฝากติดตามก่อนนะติดตามที่ Facebook Fanpage นะครับ Instagram นะครับ YouTube อ่าแล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะ สิ่งที่ วันนี้นะครับเป็นประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจกันก็คือเรื่องของ passive income นะครับเนื่องจากนะครับมีเพจเพจหนึ่ง เอาเรื่องราวเกี่ยวกับ passive income เนี่ยมาเล่านะครับอาจจะไม่ได้เอาบทความหรืออะไรมา มาลงนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็ลบไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่าเขาใช้หัวข้อนะว่าจริงๆอ่ามันมีเรื่องของความอันตรายของสิ่งที่เรียกว่า passive income อยู่ นะครับซึ่ง ถามว่าบทความเนี่ยเขียนได้ดีไหมก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าเป็นเนื้อหาที่ดีนะ มันมีความอันตรายในส่วนของ อ่าบริบทในส่วนของการลงมือทำในส่วนของวัฒนธรรมบางอย่างของบางธุรกิจบางงานก็แล้วกันนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเพจเนี่ยเขาไม่ได้โจมตีในธุรกิจเครือข่ายโดยตรงการทำยูทูบเบอร์การทำอสังหาหรือว่าอะไรโดยตรงนะครับแต่ว่ามันมีคำที่ฟังแล้วมัน ขัดหูก็แล้วกันนะฮะในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยก็อยู่ในหนึ่งหนึ่งในวงการ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับแล้วก็จริงๆเราต้องทำความเข้าใจคำว่า passive income เนี่ยอย่าง อย่างดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าถ้าถามว่ายุคนี้ passive income เนี่ยมีได้หลายช่องทางมากๆนะครับอ่าหลายๆคนไม่รู้จักอีกนะครับ passive income เล่าก่อนกันแล้วกันนะครับ passive income คือ นะครับหลายๆคนเนี่ยไปตีความว่าการทำ passive income คือมันต้องหยุดทำคือทำทำอะไรบางอย่างไว้แล้วต้องหยุดทำเลิกทำไปได้ตังเข้ากระเป๋าหรือที่ใน คอมเมนต์บางอันเนี่ยในในเพจนะครับก็เรียกว่านอนกระดิกตีนนะนะอยู่บ้านแล้วก็ได้ตังค์ก็ถ้าพูดตรงๆนะครับก็คงไม่ได้กระดิกนานขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเมื่อยนะครับอะไรวะนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับจะ เล่าให้ฟังว่า วันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องตีความก่อนนะ เรื่องที่แย่แล้วก็อันตรายเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันนะผมใช้คำว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่แล้วก็อันตราย ไปเสียทั้งหมดนะครับมันอยู่ที่พฤติกรรมมันอยู่ที่วัฒนธรรมมันอยู่ที่ สิ่งที่คนทำอ่ะ คนที่ทำกับใครบางคนคนที่ทำกับคุณอาจจะอยู่ในวงการคนที่ทำกับคุณหรือว่าอะไรก็ตามเนาะเขาใช้ขนาดในเพจเนี่ยเขาใช้คำว่า เราใช้ความโลภจากผู้คน นะครับมาหลอกลวงล่อลวงให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจผมว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ถูกเลยสักทีเดียวนะเพราะจริงๆเนี่ยการ การใช้ชีวิตนะ แปลกันบ้านๆก็คือหลายๆคนกำลังมองหาเครื่องมือครับ เครื่องมือที่ อยากให้ได้ง่าย อยากให้ได้เยอะ อยากให้ทำงานน้อยๆ แต่ได้เงินเยอะๆ ซึ่ง ไม่แปลกที่มนุษย์เอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละคุณมองหาสิ่งนี้อยู่ เพียงแต่ว่าในบางงานมันไม่มันไม่ใช่ แล้วก็ในบางงานมันอาจจะไม่ได้ แล้วก็บางทีเราไปเคยเห็นแหละนะครับเราไปลงทุนอสังหากันอันนี้จะปันผลเท่านี้จะได้เท่านั้นนะครับ ก็ถามว่าอันตรายไหมก็พูดตรงๆนะเพจก็ไม่ได้พูดผิดนะฮะมันก็มีเรื่องที่อันตรายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เลย นะคือการที่เพจบอกว่าเนี่ยหลายคนนะครับก็เลือกทำในสิ่งที่ คุณไม่ชอบใช้คำนี้ก็แล้วกัน นะครับผมก็ต้องขออนุญาตใช้ ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนะในการที่จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะก็หลายๆงานที่หลายๆคนเลือกทำเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ชอบ นะครับบางทีเนี่ยบางคนนะครับก็ เรียนมหาวิทยาลัยด้วยความเลือกคณะผิดอ่าเชื่อผมมันมีความเลือกคณะผิดมาก่อนเพราะ ส่วนใหญ่งานที่คุณทำคืองานที่คุณเรียนมานะฮะคือผมอยากเป็นหมอแต่ถ้าผมไม่ได้เรียนหมอผมก็เป็นหมอไม่ได้ ผมจบวิศวะมานะครับแน่นอนว่างานที่ผมจะต้องเลือกทำเนี่ย เกินครึ่งนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตัดสินใจเนี่ยมันก็คืองานวิศวะแหละเพราะเรามีวุฒิถูกไหมแต่ประเด็นคือมันอาจจะไม่ใช่งานที่คุณชอบก็ได้นะอันนี้มองในมุมงานประจำก่อนนะหรือแม้แต่ในมุมธุรกิจครับบางทีธุรกิจที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันมันอาจจะเป็นธุรกิจที่พ่อแม่คุณปู่คุณอากงอาม่าใครก็ตามสร้างขึ้นมา อาจจะไม่ใช่งานที่คุณชอบนะแต่มันคือเรียกถ้าแถวบ้านผมเรียกมรดกทางหน้าที่ คือพ่อเปิดกิจการนี้แต่ลูกอะจบอีกด้านนึงมาแต่ว่าต้องสานต่อเพราะว่าไม่มีใครแล้วที่บ้านแบบนี้ก็มันอาจก็จะอาจจะไม่ใช่งานที่คุณชอบก็ได้แต่มันเป็นงาน เลี้ยงชีวิตเลี้ยงวงตระกูลเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนข้างหลังได้ นะครับเช่นเดียวกันนะฮะการทำ passive ในเพจเนี่ยยกตัวอย่างไว้ว่า วันนี้ passive หลายๆอย่างนะครับเป็นการทำที่ สิ่งที่คุณไม่ชอบ อ่าในมุมผมนะถูก เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเพราะการที่ตัวเราเองนะครับจะเติบโตขึ้น ใน ในวงการในงานในหลายๆอย่างมันคือการทำสิ่งที่คุณไม่ชอบไม่ถนัด ให้คุณเชี่ยวชาญขึ้นคุณว่านักฟุตบอลน่ะเขาต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบไหม แน่นอนว่าเขาชอบเตะฟุตบอลฮะ แต่เขาอาจจะไม่ชอบซ้อมก็ได้แต่เขาต้องทำครับเพราะถ้าเขาอยากจะไปเป็นเบอร์ต้นๆของโลกอ่ะเขาก็ต้องเก่งขึ้นเขาต้องพัฒนาตัวเอง ถูกต้องไหม นะครับนี่คือสิ่งที่ในเพจพูดนะว่าไม่ว่าคุณจะทำอสังหาคุณอาจจะไม่ได้ชอบไม่ว่าคุณจะทำ เอ็ม แอล เอ็ม คุณอาจจะทำ YouTube คุณอาจจะไม่ได้ชอบ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้แปลว่าการทำสิ่งที่ชอบจะทำให้ประสบความสำเร็จทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาเล่า เพราะผมรู้สึกว่า คุณต้องเข้าใจการไม่ชอบด้วยมันไม่ใช่ว่าเอ๊ะคุณทำอยู่แล้วคุณจะเลิกไปผ่านบทความนี้ฮะ บทความเนี่ยมัน กำกวมมันทำให้การ <coughs> มันทำให้การตัดสินใจของใครบางคนมันทำให้ความคิดของใครบางคนเนี่ยมีโอกาสหลงทางได้นะครับก็อยากจะเอาหัวข้อนี้มาเล่าให้หลายๆคนฟังด้วยนะครับและอีกหนึ่งอันที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่คือมันดันมีงานสำรวจ ที่บอกว่าคนเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยที่สามารถ passive จริงๆได้เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเท่านั้นเอง ถามว่าในธุรกิจใดๆก็ตามในงานใดๆก็ตามผมใช้คำว่า คนสำเร็จน้อยแหละฮะ ถ้าพูดกันตรงๆเพราะอะไรเพราะอ่ะถ้าในงานที่ผมเคยทำนะเป็นวิศวกรถ้าเราอยากจะมีรายได้หกหลัก ในบริษัทผมเนี่ยมีคนเดียวตอนณตอนนั้นนะมีคนเดียว สิ่งที่ผมคิดเลยก็คือ ตั้งตั้งแต่ตอนผมรายได้ประมาณแบบ สองหมื่น ผมนั่งคิดเลยนะ มีโอกาสเป็นกูบ้างไหม มันมีมันมีโอกาสเป็นเราบ้างไหมที่เราจะพาตัวเองนะครับไปสู่ รายได้เดือนละแสน ต้องฝ่าฟันกับอะไรบ้างซึ่ง ถ้าถามว่าคุณอาจจะอยู่ในบริษัทต่างประเทศหรือว่าบริษัทที่คุณทำเนี่ยอาจจะเป็นบริษัททำที่เมืองนอกอะไรเงี้ยนะมีโอกาสนะผมบอกก่อนแต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันอาจจะมีโอกาสน้อย เรื่องนึงคือ อายุงานครับ อายุงานที่อยู่มาก่อนฮะเขาก็จะไล่ไล่ไปแล้วเรานึกภาพออกไหมคิดภาพนะฮะ โอกาสในการประสบความสำเร็จในงานประจำเดิมของผมนะถ้าหัวหน้าคนนั้นน่ะที่ได้รายได้หลักแสนเนี่ยเขา เขาอยู่ยาว เขาผมเริ่มงานตอนอายุประมาณยี่สิบกว่าๆสมมุติเขาอยู่ไปยี่สิบปีผมอายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับ ในในงานนั้นเออแล้วหลังจากเขาออกนะผมก็มานั่งคิดนะหลังจากเขาออกเนี่ย เปอร์เซ็นต์เป็นกูเลยไหมณตอนนั้นนะไม่ใช่อยู่แล้วนะครับมีทั้งรุ่นพี่มีทั้ง เพื่อนร่วมงานที่เก่งกว่ามีคนที่ภาษาได้มีคนที่ มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์มาก่อนมีคนที่อยู่มานานกว่า นะครับที่ทีเด็ดเลยนะฮะ บางบริษัทเนี่ยดันมีเด็กเส้นหรือว่าแบบญาติเจ้าของอ่ะอยู่ในแผนกเราคุณลองนึกภาพดิ โอกาสเป็นเรามันน้อยมากเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเขาเนี่ยในงานวิจัยนะผมเดานะ ว่าเขาเทียบกับเปอร์เซ็นต์ที่ passive แล้วมีรายได้เยอะแยะ แต่เอาเป็นในความเป็นจริง คุณ passive ได้เว้ย แต่ passive ในมุมของ ของอันเนี้ยมันคือคุณตัดสินใจเลยอ่ะอย่างผมอยู่ในวงการ เอ็ม แอล เอ็ม อ่ะ คุณจะ passive เดือนละ ห้าพัน คุณจะ passive เดือนละ เจ็ดพัน passive นะครับคุณหยุดได้นะ แต่เพียงแต่ว่า เจ็ดพัน ห้าพัน มันก็มีโอกาสถดถอยเพราะว่าคุณไม่ได้ไปลงแรงไม่ได้ลงไปพัฒนาไม่ได้ลงไป development องค์กรเอ่ยยอดขายเอ่ยฐานลูกค้าเอ่ยของคุณไง มันมีโอกาสที่จะถดถอยได้เพราะว่ามันคือ human asset ถูกไหมนะครับสิ่งสำคัญของกระบวนการเนี่ยมันคือ คำความเข้าใจว่าไม่แปลกไม่ใช่เฉพาะงานนี้ไม่อยากให้เรามาตีความว่าอ้าวคือในบทความเนี่ยเขียนเลยนะว่าเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จน้อย ถากเทียบเท่ากับการไปเล่นการพนันเพื่อนๆอันนี้ผมว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จน้อยถ้าไปเทียบกับการพนันเนี่ยแสดงว่าเพจเนี่ยกำลังจะชวนคุณไปเล่นการพนันเหรอ จริงไหม นะครับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จน้อยจริงครับ ถ้าเทียบกับคนที่ได้เยอะแล้วหยุดทำแล้วยังได้ต่อเนื่องยาวๆ แต่ประเด็นคือเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จอาจจะเยอะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันได้จาก ช่องทางนี้อ่ะผมบอกกันนะหลายคนเนี่ยไม่ได้ทำ passive income ขึ้นมาเพียงเพื่อหยุดทำแต่เพียงเขาเขาเขียน passive income ครับเป็นหนึ่งช่องทางทำเงินเข้ากระเป๋าโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเยอะ สมมุติณปัจจุบันเนี่ยผมนะ happy กับ passive income ที่ณปัจจุบันได้นะหกหลัก แล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะไม่ทำต่อแล้วไม่พัฒนาต่อแล้ว คุณว่าได้ไหม ผมว่าได้เพราะผมเซตระบบบางอย่างครับให้คนที่ตามผมมาเนี่ยทำบางอย่างได้แล้วจริงไหมแต่เพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า อยากพัฒนาต่อผมรู้สึกว่าการสร้างโครงสร้างรากฐานองค์กรการพัฒนาคล้ายๆกับเจ้าของธุรกิจหลายๆธุรกิจแหละฮะ อยากหยุดไหมอ่ะอยากหยุดแต่ประเด็นคือ ไม่รู้จะส่งต่อให้ใครเขาคิดเขา เขาคิดไม่เหมือนเราเขายังไม่เหมือนเราต้องต้องค่อยๆพัฒนากันไปมีใครที่เราจะส่งต่อได้จริงไหมเอาถ้าได้เนี่ยก็จะหยุดเดินทางไปท่องเที่ยวบ้างนั่นโน่นนี่แต่สุดท้าย ผมว่ามันเป็น passion นะ การทำเนี่ย เออการทำเนี่ยไม่ใช่คุณที่ตัดสินใจทำไม่ว่าจะทำ YouTube ไม่ว่าจะทำอสังหาไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนอะไรเล่นหงเล่นหุ้นอะไรก็ตามคุณไม่เคยถูกใครบังคับให้ทำเว้ย อันนี้สำคัญมาก นะครับผมเนี่ยได้มีโอกาสคอมเมนต์ไปในเพจนะผมบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันคือการเลือกครับมันคือการเลือกงานมันคือการเลือกเครื่องมือไม่มีใครบังคับให้คุณทำทั้งนั้น คุณตัดสินใจจากตรงนั้นคุณตัดสินใจไม่ไม่ใช่ความโลภด้วยนะบางทีคุณตัดสินใจเพราะความจำเป็นคุณตัดสินใจเพราะเห็นสิ่งที่เรียกว่าโอกาส ทั้งนั้น จริงๆแต่สุดท้ายคุณตัดสินใจเสร็จปุ๊บไอ้คนที่ชวนคุณมันอาจจะไม่ได้ดีจริงเหมือนที่เขาบอกระบบทีมของคุณมันอาจจะไม่ได้มั่นคงอันนี้ยกตัวอย่าง เอ็ม แอล เอ็ม นะถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ ในวงการก็แล้วกันระบบทีมที่คุณเจออาจจะไม่ได้ดีจริงบริษัทที่พูดไว้อาจจะทำไม่ได้จริง ใดๆก็ตามฮะ มันคือการเลือกที่ผิดมีทุกงานไม่จำเป็นต้องเป็นงานนี้ จริงไหมคุณเคยไหมล่ะเลือกงานที่บอกว่าโบนัสแปดเดือนแต่พอถึงจริงๆไม่ได้ เงินเดือนขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะเราก็ไปอย่างคาดหวังทำครบปีอ่ะ แล้วมันไม่ได้ เอ้า ไอ้ห่านี่แหละ คุณก็ ผิดแผนเหมือนกันแหละในหลายๆงานที่คุณจะทำใช่ไหมเปิดธุรกิจนี้หวังว่าจะง่ายรวยปรากฏว่าธุรกิจนี้กำลังเอาโดยที่เราไม่รู้ ก็มีโอกาสเจ๊งเช่นเดียวกันมองในมุมเจ้าของธุรกิจในฐานะเคยเปิดธุรกิจนะครับและอีกหนึ่งคำที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ อันเนี้ย หยุดทำไม่ได้จริงๆผมก็คงต้องบอกฮะนะถ้าในธุรกิจที่ผมทำนะ มีคนหยุดแต่ถามว่าเขาหยุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมก็บอกว่าไม่ ทำไมอ่ะในธุรกิจที่ผมทำเนี่ยมันจะมีเรื่องของการรักษายอดกินยอดใช้แน่นอนว่าพี่ที่หยุดไปเนี่ยเขายังต้องรักษายอดกินยอดใช้อยู่รายเดือน ถูกไหมครับแต่ไม่ได้เยอะ เทียบกับเงินที่เขาได้ได้รายได้หลักเป็นล้านล้าน แต่รักษายอดกินยอดใช้ในหลักพัน อ่าคือกินใช้อยู่แล้วสินค้ามันดีปฏิเสธไม่ได้กินใช้รายเดือน และณปัจจุบันผมบอกเลยโลกหมุนเร็ว มันอย่าเรียกว่าหยุดทำไม่ได้จริงๆใช้คำว่า มันยังมีอีกหลายเรื่องครับที่ยังต้องพัฒนาต่อแล้วก็ development มันถ้าวันนี้คุณคืออสังหามันจะต้องมีการ development renovate แล้วก็การทำความเข้าใจตลาดใหม่ๆทั้งหมดเลยหรือถ้าวันนี้คุณ จะต้อง เฝ้า passive income ของคุณน่ะที่มันอาจจะเป็นหุ้นกองทุนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีต้องมีแผนในการซื้อขาย ผลัดเปลี่ยนออกไปเพราะเราจริงไหม นี่แหละคือสิ่งที่ พูดตรงๆนะมันไม่ได้หยุดทำแบบหยุดไปนอนเฉยๆอะแต่มันคือเบาแรงครับหลายครั้งสิ่งที่เราสร้างไว้เบาแรงให้เรา เรามีลูกเพื่อให้ลูกดูแลเราในวันที่แก่แล้วผมมีองค์กรผมมีทีมงานในมุมผมนะ ผมก็สร้างไว้ครับเพื่อให้เกิด รายได้จากสิ่งที่เราทำได้ผมสอนให้เขาชวนคนได้ผมสอนให้เขาขายของเป็นผมสอนให้เขาอธิบายเรื่องของอ่าโภชนาการเอ่ยเรื่องของตัวโมเดลธุรกิจเอ่ยใครอยากทำเข้ามาทำเรามีระบบ support ให้ใครอยากเข้าใจโภชนาการเรามีระบบเรียนรู้สอนงานให้ แล้วก็หมุนเวียนบุคลากรเนี่ยมาถ่ายทอดหมุนเวียนความเข้าใจหมุนเวียนมุมมอง มาให้กับหลายๆคนนะครับก็อยากจะให้ตรงเนี้ยนะครับมาเป็นมุมมองของการที่หลายๆคนจะเข้าใจเรื่องของการสร้าง passive passive คือการสร้างอะไรบางอย่างไว้ทำอะไรบางอย่างไว้ก่อนนะสร้างอะไรบางอย่างไว้ครับจนระบบจนมันเกิด human asset จนมันเกิดการรันตัวเองได้แล้วสินทรัพย์นั้นปันผลคืนกลับมาให้กับตัวคุณไม่ใช่การที่เข้าไปถึงปุ๊บหวังร่ำหวังรวยหลอกลวงคนมาแล้วก็ หวังประสบความสำเร็จรวดเร็ว ไม่มีหรอกฮะงานที่ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วโดยที่ไม่ได้ต้องออกแรงอะไรไม่มีหรอกครับงานที่เข้ามาปุ๊บ แค่ลงทุนแล้วมันจะรันตัวเองได้เพราะถ้ามีจริง ใช้คำว่า it's too good to be true มันดีจนเกินไปที่จะเป็นความจริงถ้ามีจริงเขาไม่ชวนคุณหรอกฮะ เขาชวนญาติเขาดีกว่า ใช่ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการทำ passive มันคือการตัดสินใจในการเข้ามาจับเครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง ที่คุณจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจพัฒนา หา partner หาความ รู้ใหม่ๆเข้ามาพัฒนามันให้เติบโตนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ได้มองว่าในมุมที่เพจเอามาลงเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหเลวร้ายมากนะครับเพียงแต่มุมมองของที่เพจเอามาลงเนี่ยอาจจะทำร้ายใครบางคนหรือว่ามันทำให้ใครบางคนเนี่ยคิด ผิดไปก็แล้วกันใช้คำนี้นะครับโดยที่ไม่รู้ตัวนะผมว่าเพจเป็นเพจที่ผมติดตามเพียงแต่ว่าภาษาหรือคำที่เลือกเอามายกตัวอย่างหรือใช้เนี่ยมันดันนะฮะไม่โอเคกับกลุ่มคนบางกลุ่มใครบางคนหรือแม้แต่ตัวผมเองที่นั่งอ่านอยู่ก็รู้สึกว่า วันนี้เนื้อหานี้ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวก็เลยเอามาทำเป็นพอดแคสต์อันนี้นะครับสุดท้ายและใช้คำว่าต่างคนต่างมุมยืนนะต่างมุมมองต่างประสบการณ์ครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยประสบการณ์ไม่ดีของคุณมาทำให้มุมมองของคุณเนี่ยก็ไปทางนั้นเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นมุมดีที่เราไปเจอมามันก็ทำให้มุมมองที่ดีของเราไปทางนี้นะเพราะนั้นต่างคนต่างมุมยืนต่างมุมมองเรื่องบางเรื่องหากคุณไม่ได้เจอกับตัวเองไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้นั่นนนนี่ก็อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้เชื่อมันเลยสักทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เจอกันพอดแคสต์หน้าสวัสดีครับ